โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง ห้าสิบ ปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
ออกมาอะไรมาเซฮัลโหลน้องปุณ ฮัลโหล
เดี๋ยวนั่นไปกันใหญ่ได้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 กองเชียร์
เต็มบ้านแล้วเนี่ยท่า
เขามีหลายบ้านครับมีสามบ้านครับเต็ม ในบ้านต้อนรับอยู่
โอ้ยยังสร้างไม่เสร็จอีกหลังนึงเหรอเนี่ย
โอ้นี่อีกหลังหนึ่งอีก
โอ้ยสร้างให้เจ้าคุณ
แซ่บจริงเลยเนาะ แน่นกันเลย
ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้
นี่
โอ้ยยังเดินลงมาได้
โอ้ยไม่เอาไม่ลงมา
ข้างบน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวสวนกัน
โอ้ย เดินลงมาทำไม
ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่
เขาให้เดิน
ได้อยู่ เดี๋ยวน้ำข้ามหมดก่อน อ๋อ
เก้าแสดงเก้า
อันนี้ได้สองเซนครับ พาพัฒบันมาเช็คสองเซน
เดินไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ย
กำลังจะสิบเดือนแล้วค่ะ
สิบเดือนละ
กำลังจะสิบเดือนแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าอันไว้คลอดพระหัสนี่จะสมเป๊ะเลย
ไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มันประหัส
ครับพรุ่งนี้จะเป๊ะ
หมอแป้งดูโหนหมอแป้งดู
จะได้สมกับชื่อเลย
นี่
เขาจะเขาจะให้ตรงตรงกับเขาดูหมอไว้
สีชมพู
เขาจะให้ตรงกับเขาดูหมอไว้
ก็พระตั้งชื่อว่าปุณแล้วไงก็ต้องสมควรพระรหัสไง ปากปากมานี่คือวัด
เจ็บเริ่มเจ็บตั้งแต่หกทุ่ม
นี่คือทนอยู่ใช่ไหม
เจ็บทนมา
ทนอยู่ใช่ไหม
สงสัยรอทนวันพรุ่งนี้อย่างว่า
นี่เนี่ยปวดปวดบ้างไหมเนี่ย
ปวดมากเลยค่ะ
ตอนนี้ปวดอยู่เหรอ
ค่ะปวดตรงนี้ข้างหลังปวดร้าว ทุกทุกห้านาทีนะคะ
ใกล้แล้วโอ้ยสู้สู้หนึ่งนาทีมาได้นี่ทุกนาที
เขาบวมไหม
บวมค่ะ
บวม
แสดงว่าตอนนี้กำลัง footwork อยู่ อยาก
พรุ่งนี้
เชียร์ทั้งวัดเลยอ่ะ
ถ้าถ้ามีการปวดรัดตัวแบบว่าสม่ำเสมอนะตั้งแต่สิบห้านาทีครั้งสิบห้านาทีครั้งสิบนาทีครั้งสิบนาทีครั้งนี่ใกล้ละ
โอ้โหนี่ประสบการณ์จริง
ดูการจริง
สองอันนี้สองแล้วนี่มาสองแล้ว
ผ่านมาสอง
คือถ้าแบบว่าเจ็บแล้วก็ห่างไป
เอาถ้าออกพรุ่งนี้ดีกว่าใช่ไหมครับแป้ง
พรุ่งนี้จะ
โอเคครับนั่งเต็มที่เลย
ฝันฝันว่าพ่อท่านมาเยี่ยมอยู่แล้วนะ
แต่ถ้ามันพอจะทำกุศล
กลุ่มเราชมพูทวีปใช่ไหมคะ
ค่ะชมพูทวีปกลุ่มนี้
ชมพูทวีป
ทวีปชมพู
ตอนแรกว่าจะพาไปฟังเทศอยู่นะคะเนี่ย
มือได้พอจำท่าได้พอ
รหัส
รหัสย่าสอนไว้แล้วค่ะ
พระราชินีว่าไงนะ
พระราชินีบอกว่ากี่เดือนแล้วคะ ก็บอกว่าเจ็ดเดือนแล้วค่ะ ท่านก็บอกขอให้แข็งแรงแข็งแรง
มีพรมีพรคนนี้
แข็งแรง
ค่ะสามโลกว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ
ประตูเลยค่ะ
บอกว่าถ้าถ้าอาทิตย์ที่แล้วนะบอกว่าถ้าสามโลน่ะสามารถคลอดในวัดได้แต่ถ้าถ้าถ้าอาทิตย์นี้คงจะไม่ได้แล้วจะย้ายขึ้นเรื่อย
โตไว
สารถียาดาก็เตรียมพร้อมนะคะ อ่าจริงเดียว
ยาดาหรอ
เราตื่นเต้นก็เคย
เชียร์ทั้งวัดเลยตอนนี้นะ
โยมเลยว่าสงสัยนักเรียนบบบบมั้งอะไรวันนี้ก็จะออกมา เขาเริ่มวันแรกก็จะอยากออกมาแล้วนะ
อยากมาเข้ากลุ่มหรือมั้ง
อยากมาเข้ากลุ่ม
เขาจะเข้างานนะคะเขาจะเข้ากลุ่ม
คนน้องคน
บบบบเลยบนบเลยเนาะตอนนี้
ตอนแรกเป็นวบบรุ่นแต่กำเนิดเลย
อ่าไปขึ้นรถไปโรงพยาบาลไปเตรียมของไปพวกเติมเข้าของเงินตามไปขึ้นรถไป
หมอพรวันมา
ขอบพระคุณหลวงปู่ที่มาเยี่ยมค่ะ
โจ๊กเกอร์
หลวงปู่แข็งแรงดีแล้วเหรอคะ
ฮะ
หลวงปู่แข็งแรงดีแล้วเหรอคะ
มือเศร้ายางหา
ห้าโล หกโลห้าโลกว่าหกโล
เรานับเป็นต้องนับตอนนี้หกโลแล้ว
โอ้ยมันมันมันขาดตอน อ่าเนี่ยมัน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 นับตรงนี้ขาดตอน สองพันเก้า สองพันเก้าเกือบสามพันตัวน้อยน้อยลูกมันตัวตั้งเกือบสามพัน
สองพันเก้า
เออ
ออกมาแก้มยุ้ยเลย
นะออกมายิ้มด้วยนะ เออมีความ
อ้าวยิ้มเหรอแม่ร้องไห้ที่ออกมา ยิ้มเหรอแม่เก่งจัง
ไม่ร้องแล้วตีให้ร้อง
อ่าเพลงปีใหม่เนี่ย เออของอะไร ไม่ใช่สุรพร
มีหลายเวอร์ชัน
ไม่ ฮะไม่ใช่นวรัตน์ เพลงเนื้อ
เพราะท่านบอกว่านวรัตน์
ไม่ใช่ เพลงนี้เนื้อเพลงของอ่า อ่าตายแล้ว อะไรนะ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
อะไรนะ
พรปีใหม่หรือว่าวันปีใหม่
วันปีใหม่
วันปีใหม่
วันปีใหม่เจอเขาเขียนไว้ก็เออเราเอาเลยมาใส่ทำนอง
อ๋อเราทำ
เขาเขียนเป็นกลอนไว้ แล้วเราก็เห็นเออเขาท่าไว้ ปีใหม่มันมีสาระหน่อยไม่ใช่แต่เอาเรื่องเถิดเทิงอะไรอะไร อ่าไอ้ที่เขาแต่งเพลงเพลงปีใหม่กันมีแต่มันขอให้จะสบายก็ให้บรรเลงเถิดเทิงอะไรอะไร
ใหญ่เป็นอย่างนั้น
อ่ามันก็เลยเอ๊ะไม่เอ๊ะแต่ของเจออันนี้ของ อยู่ปากปากเนี่ย วอแหวนเนี่ยอะไรนี่นะชื่อเขา นั่นแหละมันมันยิ่งยิ่งฝุ่นเนี่ยสิลมยิ่งพัดได้ยิ่งฝุ่นน่ะ โอ้ โอ้ อ้าวโอ้เอา อุ่นดีวะหนาวอ่าอุ่นดีวะน้ำอุ่นดีวะ
หลบรถหน่อยครับ
อ้าวสาธุ
มองไหนเนี่ยเห็นมองไหนคะเนี่ย
อ้าว
ควายไม่หนาวเนาะใส่เสื้อหนาวเลย คนทักทายตลอด
โอ้ย ทำไมลองน้ำมาจากไหนเนี่ย โอ้สปริงเกอร์นะมัน โอ้ ลมพัดมาถึงนี่เลย โอ้โห แดงกว่านี้มีไหม โอ้โห
ค่ายพร้อม เริ่ม หนึ่งสอง
อ่า
ลุยเดียวได้หมด
นี่โอ้โห
เอาตามเด็กเขาเสนอครับ เราก็สนุกตามครับ
อย่างนี้นี่บังคับผู้ใหญ่เนี่ย
ไม่บังคับผู้ใหญ่เอาตาม
อายุไม่เกี่ยวเลยเนาะ
เขาบอกว่าเอามาจากพ่อครูบอกอายุน้อยก็ทำงานได้อายุมากก็ทำงานได้
ไม่หิวค่ะท่านเพราะเขาบอกเก้าโมงปุ๊บ
อ้าวทุ
อะไรก็ไม่
มันชื่อไปแล้ว
กระจก นี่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  แถวแถว
หลวงปู่โพไม่ใช่หลวงปู่มา
ทหารค่ายพร้อม สามสี่
โอ้โห โอ้โหเด็กชายภูมิอยู่ในหมู่เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เด็กชายภูมิอยู่ในหมู่เลยเหรอ อืม
ผ้าพันคอก็ก็สีแสดหมวกก็ยังสีแสดด้วยเลย
กล้วยก็อยู่กลุ่มนี้ค่ะ
ฮะ
กล้วยก็อยู่กลุ่มนี้ค่ะ
เหรอ
ช่วยแม่ทำงานอยู่
อ๋อ อ้าวดี ซื้อมาม่างเว้ย ซื้อมาม่างแท้เนี่ย ฮะ โอ้โห บอกกันโดลิกมัน โอ้ ซื้อซากมาซ่อมแท้ๆเลยเนี่ย โอ้ย ซื้อซากมาซ่อม
รื้อล้างทำใหม่หมดเลยครับ
โอ้
จะได้อยู่ใช้นานๆ แต่สามเดือนแล้วหมด ครับ สองเดือนนั่นแหละครับ อยู่อยู่ที่หาอะไรหาอะไรได้ไวก็เร็วครับ ก็ไม่
จะหาอะไรได้เหรอ
ได้อยู่ครับ
โอ้
จากต่างประเทศเหรอ
ถ้าเอาของแท้ต้องสั่งเมืองนอกก็ประมาณเดือนกว่าสองเดือน แต่ถ้าหาเทียบบ้านเราก็ ก็มีอยู่ครับ
โอ้ยยกหินเหรอ
ไม่รถแทรกเตอร์ไม่ใช่รถยก
ไปดันขึ้นภูเขา
นี่รถแทรกเตอร์ โอ้ นี่ก็แปดร้อย ไอ้นี่ก็ดีสิบ
ปีสองห้า
อยู่ที่เมืองหินเขาขาคันหนึ่ง
ปีสองห้า
นี่ก็ซื้อมาจากเมืองหิน
ก็ไม่เอาเพราะมันพังหมดแล้วเอามาสองคันเขาเลยไม่เอา
สองห้าหกสี่ปีนี้รวมกันก็ได้แปด
เออ
โอ้โหเก่งเว้ย
สามพันก็เริ่มโตแล้วนะคะ
ฮะ โอ้โหยาวเลยเว้ยต้นหอม เออ โอ้โห เออ โอ้โห ยาวดิดอกงามเว้ย กระลำเว้ยกระลำปรีเว้ย ไม่ตากแดดเขาไม่ตากแดดอยู่กลางนี่เขาไม่สบาย อ่าเขาจะต้องอยู่กลางแดดอยู่กันตรงเนี้ยสบาย เหลือแต่ตอ
กินทำไมไม่กินอันเนี้ยกินอันนี้ได้อีก
ฮะ
ไม่เป็นหัวอยู่เยอะๆอันนี้มันพอไปกิน
ยังไม่กินอันนี้กินแล้วนี่ หมดแล้วนี่หัวไม่มีแล้ว
นี่มันหัวไปแล้วโอ้โหนี่มันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
เราเอาคนไปนั่งอยู่ได้หนึ่งคน
อันนี้ครับพ่อท่านครับอันมีอันไหนใหญ่กว่านี้
นู่นข้างหลัง
นี่มีอีกค่ะมีอีกค่ะ ใบกรอบมาก
ใหญ่กว่าหน้าเราอีก
โอ้โหใบนี่ใบหนึ่งก็ผัดได้หนึ่งกระทะแล้ว
มีต้นหนึ่งเอาไว้ที่หน้าหน้าอาสนะค่ะ
มันมันจะบานอยู่
เออ มีน้ำ
โอ้ยมันบานตะโลโทเลยนะ มันใหญ่
มันขึ้นมากินได้อีกครับ
ฮะ
แหนงขึ้นมากินได้อีก
ใบนี่เขาไม่กินแล้วใบมันใหญ่เกินตลอดแนวเลยนะ
ใบนี้น่าจะไปทำจับฉ่ายได้
จริง แหม ทำไม่อร่อยก็ใส่ผงชูรส
เอาไปดอง
นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย
แค่ไอลอยมา
แค่อยู่ไกลใกล้ลงปุ๋ย
แค่แค่อยู่ใกล้ลงปุ๋ย
ใบนี้ไม่ขายนะคะใช้ปรุงดิน
อืมก็ไม่ได้ไถ
ขนาดมะละกอยังค้ำเลย
ไหนบอกเขาดีนี่ไง
ดูมะละกอเลยค้ำไม่หมดเลย
อ๋อ
ไฟฟ้ามีร่มเลยเนี่ย ได้ร่มแล้วเนี่ย บอกเลยอ่ะ ใบมันคมได้เลย
อยู่ตรงนู้น
มิตรภาพไม่มีเขตแดน
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหประกาศประกาศหอนะเนี่ย
ช่วงปีใหม่ขอถ่ายภาพกับพ่อ
อ่า ประกาศหออ่ามาโชว์ ประกาศหอ
เพราะอาจารย์ไม่ยันว่า ไม่เห็นหน้าเจ้า
ฝากท้องฝากไว้กับอาจารย์
อ้าวคืน โอ้ยประกาศหอ อืม
ได้โซ่พอดีโซ่พอดีได้โซ่พอดี
เอาโซ่
โซ่โซ่ โซ่โซ่
เดี๋ยวคนนี้ได้
โอ้ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยนั่นเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ไม่ปุ๋ยไม่ได้ใส่
แค่อยู่ใกล้หลวงปู่เฉย
ๆแต่ว่าคงจะเป็นรัศมีของปุ๋ยพลังชีวิตครับท่าน
บอก ไม่มีดินเลย อยู่ไหนเด้อยู่บ้านหลังไหน
ขบวนนี้ครับ
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
ไม่ล้างนะโอเค
เขามีในเกลือกมาทุกองค์อ่ะ
ขึ้นเลยครับ
จะมาแล้ว
โอ้หัวกระไดไม่แห้งเลย
โอ้ยลูกสาวบ้านนี้หัวกระไดไม่แห้งเลยอ่ะ โอ้โหมีระเบียงไว้บ้านนี้ อย่างเท่เลย ยอด
โอ้ย
เอามาเยอะๆเอามาน้องคุณ
เอามาเยอะๆรวงทองแพง
หลับค่ะหลวงปู่
พอดี ตีตาแป๋ว
ให้หลวงปู่ดูหน้าด้วยน้องปู
ตรงจะยืน
อ่าเฮ้ยหลับอย่างเดียว
ตัวแดงแดง
เออเฮ้ยหลับอย่างเดียว
แดงตัวแดงแดง
ตัวเล็ก ทองแพงตื่นได้แล้ว
ไม่
ทองแพง
ไม่รู้
รู้ครับ
ใครแพงใครแพงใครไม่แพงไม่เกี่ยวตอนนี้
เพิ่งกินนมครับเลยหลับ
รู้เหรอรู้ตัว แต่จิ้มลิ้นดี
เยอะเนาะ
ผมเยอะผมยาวดีดกดี
สิบเดือนครับ
ยายก็มาอยู่ด้วยหรอ
ผมอยู่ในท้องนาน
โอ้หัวดำปีเลยเว้ย
ผมเยอะดีจัง
สิบเดือนนะเนี่ยโอ้โหเด็กสิบเดือน
ครับ
เกิดเมื่อกี่วันนะเนี่ย
เกิดวันที่สามสิบเอ็ดตอนตีสอง
โอ้ยเพิ่งจะอายุสี่วัน
เอ้ยยิ้มทองแพงยิ้ม
คนนั้นคนนี้สปอยเดี๋ยว นั่งจะทีเดี๋ยวก่อนนี้ไปกินนมไปกินขนมวันนี้ไปกับแลกของแตะลูกเล่น
ลมลมลม
กินขนมของเล่นเดี๋ยวเถอะ
ตาดูหลวงปู่ไหมลูก
ร้องไหมเนี่ยฮะ
นมัสการหลวงปู่หรือยัง
ปูเลย
ร้องเสียงดังไหม
ร้องเสียงดังมากครับ
ร้องเสียงดังสุดๆค่ะ
ดังลั่นบาเลย
โอ้โหมีรีโมทให้ไม่เป็นไร
เห็นหมอบอกว่าไอ active ดีมากไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ตอบสนองดีมาก
สิบเดือน สิบเดือนสิบเดือนสี่วัน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงสิบเดือนค่ะสิบเดือนสองวันค่ะว่า
เก้าเดือนเก้าเก้ามื้อ
เอ้าเออใช่เก้าสองเก้า
หัวปูดเลย
นิดหน่อย
คลอดธรรมชาติเป็นยังไงบ้างเล่าให้หลวงปู่ฟังดิ
เจ็บท้องมากเลยค่ะหลวงปู่ กว่ามดลูกมันจะเปิดชั่วโมงละหนึ่งเซน เจ็บแบบเจ็บแล้วมันก็ล้าวมาข้างหลังตรงสะโพกค่ะเจ็บแบบแล้วเขาไม่ให้ญาติเฝ้าด้วยนะคะเจ็บแบบโอ้ไม่รู้จะเจ็บยังไง
ใช้สูตรไหนบ้าง
คือถ้าเจ็บแบบธรรมดาแล้วก็เจ็บปวดเจ็บแผลร้องไห้เสร็จมันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้มันเจ็บแบบเลยที่แบบร้องไห้แล้วมันก็จะไม่ดีขึ้น มันไม่มีน้ำตาเพราะมันเจ็บมากเกินกว่าที่น้ำตาจะมาช่วยบรรเทาได้
ก็อยู่
เอาไฟเข้าไปเล็กๆ
ผมมันลื่นมั้ง
มอไซค์บน
รอรอถ่ายรูปครับ
เนี่ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ที่ไหนอะถ่ายที่ไหนอะ
ไม่ได้ยืนตรงนู้นน่ะเขา
พอดีอยู่กันครบ
มีแลบลิ้นด้วย
อ้าปากอ้าปากก็แปลว่าเดี๋ยวก็หิวอีก
หิวหิว
มา
หิวแล้ว
อ้าวสมณะมานี่
นั่งข้างนิมนต์ค่ะ
เออ
นิมนต์
อ่า
ตรง
เฮ้ยหมวกไม่อยู่หัวเว้ย
นะครับหนึ่งสองสาม
ส่งไว้ในใจ
นับสามไม่ครบที นะเออนับสามไม่ครบเว้ย อ่าไปขึ้นราชรถ
ให้ยายนั่งดีกว่าให้ย่านั่งดีกว่า
อ่าทำไมล่ะไม่ไม่ถีบให้ย่านั่งอ่ะ
หลวงปู่มาหลวงปู่มา
หลวงปู่โพไม่ใช่หลวงปู่มา
ก็เรียกหลวงปู่
ก็ก่อนโน้นโตก็มันห่างกันสิบปีไง ห่างกันสิบปี
หมดแล้วอ่ะ
ห่างกันสิบปี พวกนี้ก็ไปสิบปีเจ้าบุปุนจะสิบปีแต่พวกนี้ก็ยี่สิบแล้ว ยี่สิบกว่าแล้ว โอ้โหไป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 สนาม ไปพาหลวงปู่ไปสนาม
ที่เราหลวงพ่อมัน
อาว่าไง
หนึ่งสองสาม เด็กไทยวิถีใหม่ ร่วมไทยสร้างชาติด้วย ภักดีมีคุณธรรม
อ๋อวิถีใหม่ ช่วยไทยสร้างชาติ
ของขวัญจากนายกประยุทธ์
วิถีใหม่ช่วยไทยสร้างชาติ ด้วยวิธีธรรมโอ้ เด็กๆมันจะรู้วิธีธรรมไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ด้วยภักดีมี
โอ้โห มา อ่า
โอ้
เดี๋ยวอาหัวโตต้องทำงานหนัก
ห้ามเล่นหนักเกินไป
ตัวนี้คือ
นี่
โอ้โห ท่านสุดยอดเลย โอ้โห
โอ้
ท่านโหนเลย
ไม่ได้มากไม่ได้มาก
เรา
แค่ไม่รู้สึก
แต่ว่าจะช่วยให้เขา
เออไม่เล่นนะนี่ทำเป็นร้อยทีเหอะ ทำเป็นร้อยทีเหอะ ทำช้าๆทำช้าๆนี่ได้ นี่ช้าๆเนี่ย
เขาให้เดิน
เนี่ยอันนี้จะทำอะไรอ่ะ
เดิน
นี่ไงนี่ไง
เดินสะพาน
ให้เข้าตรงนี้นะ
เดินสะพาน
ขึ้นไปอย่างเงี้ย
มันมีปุ่มๆ
ยืนได้
ทำยังไงมาทำให้มาทำให้ดูหน่อยเร็ว
มาเล่นให้หลวงปู่ดูหน่อยมอเล่นให้หลวงปู่ดูหน่อย
เดินเลยลงนั่นแหละอย่างเงี้ย
เดินสะพาน
เดินเป็นลิงเอง
อ๋อ
เดินเป็นลิง
<laughs>
โอ้น้องภูมิมาแล้ว
รู้ไหมทหาร
เอาอะไรมาให้ปู่
ทั้งหมดสองแสนกว่า
เนี่ยเหรอ
รวมเครื่องอุปกรณ์หมดเลยนะคะอันนี้อันนี้อย่างเดียว แสนสอง
โอ้ย
เขาผลิตเองเลยค่ะทำในเมืองไทยเนี่ยแหละฝีมือดี
มันก็แน่นอนที่มันต้องผลิตเองไงในเมืองไทยแน่นอนแค่นี้ไม่ของต่างประเทศอะไร
จีนเนี่ยค่ะก็ถูกแต่ว่า
น้ำจะท่วมน้ำต้องรื้อได้ป่ะ
นะ
น้ำจะท่วมรื้อได้
เขาไม่รื้อค่ะเขาบอกว่าคนน้ำท่วมปล่อยให้ท่วมไปเลยไม่ต้องรื้อ
อ๋อ
ไม่เป็น
ให้เด็กเป็นงาน
อ่าอ้าวไปไปเป็นนาโม
ไปเด็กๆไปเที่ยวไหมนาโม
ขับรถไป
นี่ท่านตูมไว้ป่ะครับ
แต่
ตูมไว้เหรอ
ฟ้า ตาวันใหม่